อยากให้ทุกคน่
นี
มุ่งตรงไปที่โรงภาพยนตร์เลยค่ะอยากชวนดูนะคะ
นี่เลยฮะ
ภาพยนตร์นะหลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่งเพราะว่าอะไร ตอนนี้เขาซิ่งนะแตะห้าสิบล้านไปที่เรียบร้อยแล้วคุณ แล้วก็เขาจะซิ่งต่อไปถึงร้อยล้านค่ะ หลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่งนะคะหนังไทยการันตีความฮาความซิ่งเพราะว่าล่าสุดรายได้ทะลุห้าสิบล้านไปที่เรียบร้อยแล้วจ้านะจ๊ะจากนี้ค่ะพร้อมฝ่าฟันฝ่าเศรษฐกิจซิ่งไปเลยร้อยล้านแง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 นเพราะว่าอะไร
นี่
เขามีฉากฮาของป้ารัตนานะเรียกว่าเป็น เอ็ม วี พี ประจำเรื่องนะคะเท่านั้นยังไม่พอเขายังมีฉากสนุกสนุกอีกเยอะเลยนะอาทิฉากหนึ่งที่เขาพูดถึงเป็นที่ล่ำลือนี่การแต่งเป็นพระสังทำหยัง
พระสั่งทำจัง
<laughs> ใช่นะคะแต่ว่าไม่รู้จะเดินทางไปไหนไปชมพูทวีปหรือเปล่าไม่รู้นะคะใครอยากดูค่ะในหนังมีคำตอบให้ค่ะวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะแต่แอบกระซิบนิดหนึ่งวันพุธวันนี้ตั๋วถูกเธอ
นะ เพราะวันนี้ Movie Day ตั๋วตามโรงถูกมากๆไปดูกันฮะหลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่งนะฮะ
Movie Day ถูกต้อง ใช่
โมโนแม็กซ์สาดความมันด้วยหนังแอคชั่นในราคา แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ขอหนังแอคชั่นสมัครเลย